สวัสดีครับมากับตาโย่งวันนี้วันที่3ธันวาคมวันที่5ที่6ที่7เนี่ยจะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของคุณพระช่วยสำแดงสดตอนนี้นะอยู่ที่สยามสแควร์วันแล้วมาซ้อมก็จะมาซ้อมกันบนเวทีจริงเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องซ้อมกัน ไปในห้องซ้อมห้องเพลงเอก พี่เท่งพี่พันธ์ยังไม่มา ห้องอาร์มไรอันลีโอพี่ก้องแล้วก็ตรงข้ามกับพี่ก้องเลยก็คือห้องของสามน้า นี่ห้องสามน้าโอ้เราลงมาแต่เช้ามากี่โมงเนี่ย
มาตั้งแต่ตี 5
ขยันมากครับ
ตี 5เห็นเขานัด 5:05อยู่ก็คิดว่าตี 5แหละ
โอ
ครั้บตอนแรกว่าจะมาตี 4แต่ว่าน่าจะช้าไปนิด
เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาก
ครับมันเป็นงานใหญ่ไงเราจะ
และพวงอะ
วงลงจากต้นทอมยังไม่รู้มายังไม่รู้
ขึ้นไปทำไมต้นกระท่อมวะ เพื่อนมาแล้วเดี๋ยวเราจะซ้อมกันครับ วันนี้เป็นวันที่
สี่
4เมื่อวานเนี่ยวันที่3เรามาซ้อม
ซึ่งเป็นวันที่สองแหละ
วันที่4
วันที่สองที่เรามาที่โรงละคร
วันที่ 4เอ๊ะมึงไม่เข้าใจว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สี่
แล้วเป็นวันที่เท่าไหร่
วันที่สอง
วันที่2ของเราที่มาลงละครแล้ววันนี้วันที่4เป็นรอบสื่อมวลชนแล้วพรุ่งนี้วันที่5ที่6ที่ 7 วันที่5ที่6ที่7เนี่ยอยู่วันพรุ่งนี้วันเดียวเลยไหม
ก็เป็นรอบจริงอ่ะ ไม่ ต้องแยกกันเดี๋ยวมัน
ทะเลาะกัน
แออัด
แออัด จะมารวมกันไม่แออัด ใช่ เดี๋ยวไป พูดทำไมมึงพูดทำไมนะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน
ได้ไปเดี๋ยวไปซ้อมหน่อย
ไปข้างบนครับไปดู ลูกชิ้นเด้งดึงลูกสองลูกหนึ่ง ซื้อของยายดีกว่า
จะปล่อยงูเห่าไปนะจ้า
เดี๋ยว ปล่อยงูเห่าไฟ ตอนนี้เริ่มแต่งตัวแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นไป วันนี้รอบสื่อใช่ไหม
รอบสื่อ
รอบสื่อ
สื่อไหม
สื่อก็เหมือนซ้อมใหญ่อะเนาะ
ใช่
เริ่มแก่แล้วแก่ดีว่ะ ดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่
วันที่สาม
วันที่3วันแรกของคอนเสิร์ตที่จะมีคนซื้อบัตรเข้ามาดู
ใช่
คอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่นะ
ครั้งนี้ครั้งที่13ใช่ไหม
13
มุกเยอะมากเลยอ่ะเรา
มุกเยอะถ้าเกิดเขาจัดแค่15ครั้งนี่มุกไม่หมดนะ
มัน
20ก็ยังไม่หมดมุกพวกเรา
นี่ เห็นไหม
โอ้โหมุกทั้งนั้น เอาออกมา
เฮ้ยออก
เอา
โอ้โหนี่เราจำหวดเนี่ยอยู่กันมาเนี่ย จนฟันจะหักหมดบากอยู่แล้วผมว่าตอนนี้ประคองอยู่มันจะหลุด
คือเขาทำหน้าที่ของคนสูงอายุได้ดีมาก
มันโยกนะนะมันโยกแล้วพอนอนปุ๊บมันก็เอ็น มันก็ห้อย
เอ็นตาม ฟันเอ็นตาม
ปีนี้แก่มากกับผมเนี่ย
เราไม่นึกว่าเพื่อนจะแก่ได้นะถึงเอ้ย
อยู่กันมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่วัยรุ่นแหละ
น้ำหน้าอย่างมัน วัยรุ่นนะ
มันจนฟันหักหมดปากแล้วอะแต่เขาบอกนะบอกไว้ก่อนนะแบบว่าผัวเมีย
แต่
นะทะเลาะกันได้ทะเลาะกันผิดใจกันได้นะแล้วก็พอทะเลาะกันผิดใจกันปุ๊บ
เดี๋ยวเขาก็
เดี๋ยวก็คืนดีกันได้
ใช่ใช่
แต่ถ้าเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยเขาบอกว่าต้องรักกันยิ่งกว่าผัวเมีย
ใช่ใช่มันต้อง
เราทะเลาะกันแล้วเราไม่มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจนะบอกกับทุกคนด้วย
ใช่ ใช่
นี่เรื่องจริง
ไม่เคยทะเลาะกันเลย
เอ้ย ลิโยงจะทำอย่างนี้ เดี๋ยวไม่เล่นด้วยเลย จะกลับบ้านแล้ว
จะกลับบ้าน มันจะกลับบ้าน กดลิฟต์เป็นแล้วเพื่อนอ่ะอยู่กันจนกดลิฟต์เป็นน่ะเนี่ย ที่เขาเหนียวมีหมูทอดมาแล้วเนี่ย สวัสดีครับ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมีปลา เดี๋ยวกินนะกินนะ เอาวันนี้เนี่ย วันนี้เหรอ เดี๋ยวให้ พรุ่งนี้กินไหมล่ะ พรุ่งนี้จะกินอะไรอ่ะ พี่อาร์ม พี่ไรอัลลีโอ พี่ก้อง อยู่นี่ สวัสดีครับพี่ก้องครับ เสียงแห้งเลยมีสามน้า
สวัสดีสามน้าด้วย
สวัสดีสามน้าครับ เนี่ยเตรียมเสบียงมาจากบ้านเดี๋ยวดูเสบียงวันนี้ที่บ้านทำมา ปลาสลิดมีหมูก็เดี๋ยวแบ่งไป พี่พันธุ์พี่เท่งหน่อย เนี่ยโอ้โหจากครัวยายสมครับ รับรองความอร่อยแน่นอนติดตามได้ครัวยายสมนี่แล้วก็ทำเป็นชุดๆน้ำพริกมีน้ำพริกนะ
สามน้านี่ปกตินี่ใครมาคนแรกอะ
จะมาคนแรกแล้วพอเปิดประตูเขาปุ๊บก็จะเห็นน้านงนั่งอยู่ตรงนั้นน้าพงนั่งอยู่ตรงนี้
แต่ป๋ามาคนแรก
มาคนแรก
เข้าใจยากยังไม่ค่อยเข้าใจกันเลย
หมูอะหมูนี่ก็มีนะ
ทำจนใจไหมครับ
จะชอบน้ำพริกจะได้เอาล่ะ
โอ้โห
น้ำพริกอร่อยวะ
เฮ้ยเพื่อน
จิ้มกับน้ำพริกยังได้เลยโย่ง
อร่อยมาก
เดี๋ยวถ้าเหลือนะมึง
เอาไปบ้าน
แต่อยากให้เหลือ
มึงพก
เวลาเขากินกันมึงไม่ต้องมากินจะได้เหลือ
อ๋อเหลือที่กู
เดี๋ยวเราสามคนจะไปแต่งหน้ากัน ไม่ใช่แต่งกันเองนะไปให้เขาแต่ง ถามว่าเรียบร้อยหรือเปล่าทานข้าวยังเรียบร้อยตอบไปตรงคำถามด้วย
ตีเลยนะ
รู้แล้วว่าเป็นคนเรียบร้อยอ่ะ
แต่ตรงนี้แต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยนะ โอ้ยเอาใส่เกงด้วย
ไง เขาบอกว่าแต่งตัวไม่เรียบร้อยเราก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย เพราะเรา ใช่ไหม เนี่ยอยู่ห้องนู้นมาอยู่ห้องนี้ก็ยังเป็นน้านงอยู่
ก็มันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรยังเป็นแต่งหน้าอยู่
คิดดูว่าใครหล่อกว่าใครอ่ะผมไม่อยากจะคุยคิดดูใครหล่อกว่าใครให้คนดูตัดสินใจเอานะเขารู้เองเขารู้เอง รู้อยู่แก่ใจนะขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจครับ
เดี๋ยวจะเอาไปให้พี่ก้อง อยู่ในห้องป่ะไม่รู้
เชิญครับ
พี่ก้องอยู่ไหมครับอยู่พี่ก้องครับโอ้ย ยังมาร์กหน้าอยู่ในห้องพิเทพวิพันธ์ ไม่มีใครอยู่ เขารู้แล้วว่าเราเอานี่มาเราก็วางไว้นี่เลย โอเค แอบ พี่ก้องครับ
ขนมครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่ก้อง
ครับ แบ่งกันทานครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
ครับผม
ได้ขนมจากพี่ก้อง พี่ก้องตามจีบอยู่ใครบอกยายไม่สวย จากพี่ก้องจากพี่ก้อง พ่อเอา โอ๊ย เฮ้ยโอ๊ยเอาโอ๊ย
วันนี้วันพ่อ วันนี้วันพ่อมีความสุขมากนะครับพ่อครับ ลืมไปคนไทยยังมีวันพ่ออยู่นะไม่ได้หายไปไหนโอ้พ่อ ไม่ต้องรัก คุณพ่อดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่บอยฝากถึงคนที่ยังมีพ่อทุกคนคุณพ่ออยากไปเที่ยวไหนให้ไป
ต้องบอกแม่ด้วยดิ ทีมงานก็ไปแล้วเราก็วอร์ม ให้เหงื่อออก พอขึ้นไปปุ๊บหอบลองไม่ไหว เดี๋ยวจะต้องไปแต่งตัวไป finale ตอนท้าย finale คล้ายๆที่ชงกินตอนเช้าอะคล้ายๆอาหารเสริมอะ finale สวัสดีพี่ก้าวพี่ก้าวสวัสดีครับพี่ โอ้ ฮะอะไรนะ จำใช่จำดีไงจำดีไง ยังไม่หมดยังไม่หมด แต่งให้หล่อแต่งยายให้หล่อหล่อเลยได้ดูฝีมือคนนี้สุดยอด เห็นไหม อ๋ออะไรอ่ะถามว่าอะไรนะ ไรอันอ๋อ
อันนี้ไรอันนี่นะไรนะ
นึก อะไรนะ ไรอัน
เป็นไงบ้าง
ก็เนี่ยตัวอุ่น
ตัวอุ่น ถ้าตัวเย็นน่ากลัว
อยากให้ไรอันเป็นนักร้องว่ะ
รอนะอวยพรหน่อยนะ
ใช่ใช่ใช่
นะอวยพรต้องนะอวยพร
สาธุขอให้ไลออน ไลอันไลออนเนี่ย
ไรอันสิงโต
ไลออนสิงโตไรอันนี่อะไร
ไรอันนักร้องเอ้ยอยากเป็นนักร้อง
รุ่นให้เขาเป็นนักร้องเพราะดูแววแล้วต้องดังแน่ๆเลยคนนี้ ถูกนะ
ถ้าขยันยอด
แล้วเอาลุกขึ้นเลย
ขยันยอดเลย
สุดยอด
นะ
เตรียม finale เตรียม finale
แห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงปี 2566 น้าโย่งเชิญยิ้มครับ
ขอขอบคุณครับพี่ก้องสหรัถครับผม น้องอาร์มกรการน้อง ดีดี ดี พวกเราจบวันแรกเดี๋ยวถอดเสื้อผ้ากลับบ้าน
วันแรกวันแรก
สบายใจ วันแรกวันแรกใช่ไหม
วันอันนี้วันที่หนึ่ง
วันที่ห้า
อ๋อวันที่ห้าแต่เป็นวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งของคอนเสิร์ตแต่เป็นวันที่5ของเดือนธันวาคม
ใช่ ใช่แต่ว่าเป็นครั้งที่13ของคอนเสิร์ตคุณพระช่วยใช่13เพราะว่าปีที่แล้วมัน12ปีนี้น่าจะ13
13เลย ใช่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 ถ้าปีหน้าก็14
ใช่แต่ว่าปีหน้าเดี๋ยวนะต้องดูมันอยู่ครบเปล่า
เดี๋ยวดูก่อนนะดูก่อนว่าที่อยู่ครบป่ะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวพูดกันสองคนคุยกันสองคน เป็นอะไรกันสองคน
อยากเป็นก็เป็นกัน
น้าลุงกินอะไรคะ
มัน ใช่มันจะแต่แรก
กินไข่เงินผ่อน
ไข่อะไร
ไข่ดาว
โอ้โหฮา
ใหม่เลยเนี่ยไม่มีในประเทศไทยไม่มีใครเล่นเลยมุกอย่างเงี้ย
ก่อนเพื่อนเลย เป็นวันที่2ของคอนเสิร์ตรอบจริงที่บ้านเหมือนกันวันที่เท่าไหร่
ครับ วันที่6ที่บ้านนะแต่มาที่นี่วันที่
พวง
ฮะ
วันที่เท่าไหร่
วันที่เท่าไหร่
วันนี้
เล่นอะไรอุ้ยเล่นไปเยอะแล้วด้วย
จริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆไม่ใช่บ้านมึงอยู่คลองหกแต่ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่6 นั่นน่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ถามว่า เอ้ย
ที่นี่วันที่6
มุกนี้ตบไงวะ
อย่าเล่นมากดิเดี๋ยวเสีย
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับลูกค้า อัยยาลา
ลบลบลบหนูจะถ่ายคนหลัง
เอา ถ่ายข้างหลังไม่ได้ถ่ายนี่เหรอ
ไม่ใช่
โอ้โหสวยอยากสวยอยากสวย แล้วไดผมให้ด้วยเพื่อนผมต้องไดผมทุกครั้งก่อนที่จะขึ้นเวที
ตอนน้าอาหัว
ไปที่ นั่ง
เปิดลมเย็นเลย
พ่อครับข้างบนพร้อมแล้วนะพ่อ ข้างบนพร้อมแล้วนะครับรออะไรเนี่ย
เรื่องรอไดผมครับ
ฮะรอได้ผม
ไดผมก่อน
โอ้ได้ผม
เดี๋ยวผมไม่อยู่
เดี๋ยวเอาย้อยหน้าหน่อยย้อยหน้า
เดี๋ยวไม่รอเดี๋ยวไม่รอ
ไอ้ผมไม่อยู่แต่กูไม่อยู่เลย จะได้ ใจยันคิ้ว
มาพ่อมารับดอกไม้ลูกค้าหน่อย เนี่ยได้แล้วคอนเทนต์หนึ่งเนี่ยได้แล้วเนี่ย ได้แล้วคอนเทนต์
ได้ผม ได้ผม
นะครับเป็นแก้ไอนะครับ เรียบร้อย ครับเดี๋ยวนะครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5โอเคหมดเวลา
เนี่ยนี่เราเป็นพ่อตอนที่เราไม่ได้เป็นยายเราเป็นพ่อเขานี่เกิดตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะเก่งมาก
ยายเห็นพ่อไหม
ยายกินพ่อไปแล้วลูก พ่ออยู่ในยาย
แล้วพ่อไม่อยู่แล้วดิ
อยู่ในนี้อยู่ในยายอย่าคายให้ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ถ้ายิ่งแม่นะคุยรู้เรื่องไหม
ก็คุยกับคนอื่นรู้เรื่องคุยกับพ่อไม่รู้เรื่องคนเดียว
มันเอาตัวรอด เดี๋ยวเราไอ้ให้น้าพวงพูด
เราจะไปไอ้พนันที่ตอนจบอ่ะเขาเรียก finale รวมนักแสดงเดี๋ยวไปไม่ทันเขารวมกันแล้ว ดึง
โฆษณาหมดยัง ใครขับมาอดีตเดือนนี้ ร้องแล้วผู้กำกับโฆษณามา
ขำพี่ก้องขำพี่ก้องเราก็เป็นแฟนพี่ก้องแอบดูเขาอยู่เรื่อย ฮาและน่ารักด้วยพี่ก้อง จะเอาอะไรจากพี่ก้อง ทั้งเพราะทั้งฮาทั้งหล่อ ทั้งน่ารักทั้งเก่ง
ยัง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  ยัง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 
กินอะไรคะเช้านี้
วันนี้กินไผ่ละมน
ผลไม้ อ้าววันนี้ครัวยายสมมาด้วย
วันนี้ครัวยายสมมากินข้าวต้มฟรี
อ้าว
เอาอะไรมา
โน่นสาคูไส้หมู
เมนูต่อไปของครัวยายสม
เอาอะไรดี
น้ำพริกสะเดาได้ไหม
อะไรนะอะไรนะ
อยากกินน้ำพริกสะเดาเนี่ย
แต่ว่าคน request ต้องไปช่วยนะ
หางานได้ตัวเองนะแทนที่จะอยู่บ้าน
รอบสุดท้ายแล้ววันนี้นะครับวันที่7เนาะ
ถ้ายังไม่มีตั๋วนะถ้าตัดสินใจนะมันมาดูตั๋วหน้างานนะธรรมดามีไหม
นี่เพราะว่ากว่าจะไปลงเนี่ยมันหมดงานแล้ว
ก็ลงซะเดี๋ยวนี้สิ ลงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวคนมาไม่ทัน
บัตรโย่งทอล์กเมื่อปีนู้นยังอยู่นะอยากใครจะซื้อได้นะ
ใครจะดูก็
ซื้อได้
บัตรโย่งท็อกใช่ไหมหาซื้อได้ใช่ไหม
ใครจะซื้อยังได้อยู่
อยาก
แต่ว่าทอกไปแล้วทอกไปแล้ว
ท็อกไปแล้วใช่ไหมใครอยากซื้อตัวน้าโย่งติดต่อครัวยายสมได้เลยค่ะ
ไม่เกี่ยว
เอาแล้ว
โอ้ พวกเล่นฮุบรายได้แบบนี้ ตัดก็ อันนี้ไปให้ใครนะแม่
ไรอัน
ไรอัน เขาเป็นอะไรกันแม่
เขาเป็นลูกแม่
เอาเหรอ ลูกแม่เหรอ
ลูกแม่
เอาถ้าเป็นลูกแม่ก็เป็นลูกพ่อด้วยดิเดี๋ยวอันนี้ไปให้ลูกก่อน จะเคาะประตูเรียกไรอันกับลีโอ มา ให้โม มาหน่อยฮะมีของ มาฝากหน้านี้ด้วยรักก็จึงเอามาให้อีกของฝากจากครัวยายสมจะกินหรือจะอมก็ตามใจ
อุ้ยอมด้วยมันจะลื่นเข้าคอไหมครับ
ของน้าสม
น้ำสมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอันนี้อะไรกรอบ
อะไรวะอ๋ออันนี้กินได้
ๆกินได้ไหมครับ
เราเอาข้างในเนี่ยทิ้งแล้วก็กินในเนี่ยกรอบๆนี่แหละกรอบๆแค่นั้น
กินแล้วเสียวฟันดี
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นของฝากจากพี่อาร์มครับนี่
อันนี้ของน้องลีโอมีไก่ฉีกจ้า
โอ้ของลีโอ
ขอบคุณค่ะ
ลีโอเอามาฝากมาอีกแล้วอ่ะอันนี้ของน้องนง
โอเคขอบคุณครับ
อันนี้พวงไอ้ของมึง
ขอบคุณน้องอาร์ม
เอาไปไหนเนี่ย
นี่ของพวง
เอาเหรอ เอาไว้เขากินกัน กับครูไส้หมูกับคนละหมู พี่ ยายสมยายสมอ๋อพี่ก้องสวัสดีครับ น้าสมว่ามาฝาก
แม่สมอยู่ในห้อง
นี่นะ
ไปขอบคุณกัน
เอานี่นี่อยู่นี่นี่ น้าสมน้าสม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ น้ำปูสวัสดีครับ
ขอกอดขอกอดขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวกอดเมียผมได้ยังไงผมขอกอดมาก
ได้ข่าวว่าพี่ก้องเป็นแฟนคลับสามน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเป็นแฟนตัวยงเลยครับ
อันนี้เป็นแฟนทั้งบ้านเลยแฟนพี่ก้องทั้งบ้านเลย
อันนี้ตัวจริงสุดยอดมาก
ไปดูทุกรอบแอบดูสามน้าทุกรอบ ขึ้นไปดูบน
เดี๋ยวผมมีเรื่องครับพี่ก้องด้วยพี่ก้องเป็นคนทำให้หูผมเนี่ยเป็นรู
อุ้ยทำไมครับ
พี่ก้องใส่ใช่ไหมใส่ไอ้ที่กลมๆหูกลมๆตอนนั้นพี่ก้องผมยาว
ใช่ครับ
ผมก็ผมยาวด้วยตอนนั้นนะ
ครับ
แล้วพี่ก้องเนี่ยทำให้ผมเจาะหู
อ๋อ
เอาก็เอาอย่างเขาไง
อ๋อ
หลงไหลแบบโอ้โหชอบแล้วตอนนี้เขาไม่ใส่แล้วหูเราก็ยังเป็นรูอยู่อะ
ได้เป็นผมก็เป็นมันก็อย่างนั้นอ่ะก็จะเป็นรู
อันนี้เรื่องจริงนะพี่ก้องเลย
เวลาเจาะหูก็ไม่ได้ดูหน้าตัวเองเลย
มาดู ก็ดูแต่พี่ก้องไง
แต่ใครอย่างเพราะเมื่อก่อนพี่โย่งผมยาว
ผมยาวงี้เลย ตอนนั้นพี่ก้องก็ยาวเหมือนกัน
นี่ผมกำลังจะหาซื้อนี่อยู่ ได้มาจากน้าโย่งเหมือนกันไอ้ที่เป็น
อ๋อเหรอ ไอ้แพงๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แม่ผมเห็นฝรั่งเล่นแต่ว่าเอ้าน้าโย่งก็เล่นโคตรเท่
มีพวกกันที่มันเอามาได้ถูกๆ
อ๋อเหรอครับ
มีพวกกันเดี๋ยวถ้าได้เอาบอกแล้ว
ครับ
เดี๋ยวให้พี่อาร์ม พี่อาร์มครับ
ผมไม่ยอมครับ
นี่น้าสม
น้าสมมาของมาให้
เอ้ย
ขอบคุณครับน้าโย่ง
สาธุ
สาธุไส้หมูครับ
ขอบคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับกำลังหิวพอดีฮะ
พี่ก้องขอบคุณครับ
โอ้ยพี่ก้องขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากพี่ก้อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ของพี่ก้องของเราไปหน่อยนึงเขามาตั้งเยอะ
ก็เขามาคนเดียวนี่มาตั้งหลายคน
ใช่ใช่ใช่ อ่ะ เดี๋ยว แต่ละคนเนี่ยต้องมีรูปหมดเดี๋ยวจะแนะนำให้ดูรูปทีละคนของน้าโย่งอยู่ไหนวะ
นี่
นี่ โอ้โห นี่นะ เนี่ย รูปน้าโย่งค้นหารูปตัวเองให้เจออ่ะรูปน้าโย่งนี่
โอ้ น่าจะหมดแล้วล่ะดูแล้ว อ๋อนี่นี่
โอ้โห
น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่
ไหน
นี่น้องอยู่นี่
โอ้โห หารูปตัวเองเจอด้วย
ใส่แว่นใส่แว่น
รูปน้าโย่งรูปน้าโย่ง รูปน้าโย่งอยู่นี่
นี่ฮะ
ไหนอันนี้รูปผมนี่รูปผม
นี่รูปผม นี่รูปผมใส่หมวกอยู่นี่
โอ้พี่ก้องแก่มากเลยนะตอนนี้ ทำไมทำรูปแก่จังอะ
อย่าไปตีรูปเขาดิอย่าไปตีรูปเขา
ภาพไปด้วยภาพไป โอ้โหนี่เขาวาดซะยับไปหมดเลยนะเนี่ย โอ้โหดูดิ
อย่า
ยุ่ยเลย โอ้ของพี่เท่งนี่หน้าเรียบเลย
นะ
เยี่ยมมาก
เรียบมากเลย
ยุ่ยขนาดนี้
โอ้ที่มีเข้าไม่เข้า
กล้ามเนื้อเนี่ยกล้าม
อันนี้คือชุดอะไรคะที่ใส่อยู่นี้
ชุดฟิน
finale ตอนท้ายเรา
ตอนท้ายของการคอนเสิร์ตจบขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาชมกันนะครับ
การแสดง
แล้วก็ใครก็จะให้ดอกไม้จะให้รางวัลอะไรก็ตอนนั้นแหละ
เคยได้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
คือแม่ยกกำลังเปียร์แชร์อยู่ใช่ใช่เนาะมีก็คิดดูแล้วกันเรารุ่นนี้ไม่ยกรุ่นไหนอ่ะ
มีไม่ยกอ่ะ
นะขอบคุณ ทุกคนนะทุกรอบที่ผ่านมา
ครับ
วันนี้รอบท้ายแล้วถ้ามีใหม่ก็อย่าลืมเด้อรอบใหม่
ก็รอบใหม่ ปีหน้า
สามน้ายังอยู่ใช่ไหมคะ
อยู่ฮะอยู่สิ
อยู่ที่
อยู่แต่
อยู่แต่ผมไม่อยู่แน่นอนแต่ว่า
อันนี้มองมากกว่าอันนี้มองคนเดียว ขอบคุณครับ เจอกันเจอกันพวกเราเจอกัน จบแล้วจบสมบูรณ์เลยวันนี้
เป็นรอบที่7วันที่7
EP นี้มากับตาโย่งเป็นอันว่าจบคอนเสิร์ต คุณพระช่วยสำแดงสดครั้งนี้ดูจนครบสมบูรณ์หมดแล้วเดี๋ยวคอนเสิร์ตครั้งหน้าเจอกันแล้ว EP ต่อไปของมากับตาโย่งจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะ Subscribe อย่าลืมนะครับ ขอบคุณครับ